สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงการวาดเส้นของคิ้วนะครับ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือช่วยใน CorelDRAW นี้ช่วยในการวาดโดย การที่ เรา จะใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ Artistic Media ทีนี้เราต้องมาดูพื้นฐานของมันก่อนนะครับ ผมจะเปิด Freehand และวาดเส้นลง เส้นหนึ่งที่ผมวาดขึ้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งผมวาดลง มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อเราใช้คำสั่งของ Artistic Media นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Preset นะครับ แบบ ต้นใหญ่ปลายเล็ก เห็นไหมครับ แนวของเส้นมันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือว่านี่คือหัว นี่คือท้าย นี่คือหัว นี่คือท้าย ทีนี้เราจะใช้คุณสมบัติตัวนี้มามาใช้ช่วยในการวาด เส้นของคิ้วนะครับ เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราจะวาดใช้โดยใช้เครื่องมือนะครับ Freehand Tool นะครับ เพราะว่า Freehand Tool นี่เราคลิกครั้งหนึ่งแล้วไปคลิกที่ปิดทางปลายมันจะตัดเส้นให้เราเลย หัวคิ้วนี่เราจะเริ่มต้นด้วยเส้นเล็กนะครับ เส้นตรงขึ้นนะครับ เราใช้วิธีคลิก ลากไปทางทิศทางบนนะครับ แล้วก็คลิกปล่อยนะครับ พอเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย คลิก ขึ้น นี้ใช่ไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดูแนวของคิ้วนะครับ คิ้วนี่จะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ ด้านหน้านี้จะเป็นลักษณะของ เส้นที่ ขึ้นนะครับ พอเริ่มเข้า เข้าในส่วนท้ายๆแล้วเนี่ย เขาจะ เริ่มเฉียง และของส่วนปลายคิ้วก็จะ ลักษณะเหมือนกับนอนลงเลย เดี๋ยวเรามาปรับ เพราะว่า คือต้นแบบนี้มันเล็กมากนะครับทำให้เรา วาดเส้นติดกันนี่มันจะค่อนข้างเล็กมากดูจากความยาวของมันแค่มิลเดียวเองนะครับ มันก็เวลาเราดับนี่พยายามหา รูปที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้เรา วาดได้ง่ายขึ้นนะครับ คือพิกัดมันติดกันมากเลยแล้วเมื่อการเปิด snap ด้วยผมมันจะ ทำให้เส้นมันติดกันเกินไป นี่นะครับ เราทำเป็นลักษณะว่า พอเริ่ม เริ่มไปถึงหางชายหางของ ตัวคิ้วนี่เขาจะลู่ลงไป นะครับ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็น Artistic Media โดยจับทั้งหมดไว้แล้วก็ เป็น Artistic Media แบบ ต้นใหญ่ปลายเล็กแต่เนื่องด้วยว่า คือขนาดของเขาอะเล็กมากนะเพราะว่าต้นแบบนี้จะ เป็นภาพที่ขนาดเล็กนะครับ แล้วทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น เป็นขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่าสูงสุดของ Artistic Media มันจะเป็นตัวนี้ เราย้อนกลับก่อนนะครับ เมื่อเป็นเส้นแบบธรรมดาแล้วนะครับ เรานำชุดของคิ้วเนี่ย ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับเพราะภาพมันเล็กมากเลย ทั้งหมดนี้แค่แปดมิลเองเราขยายเส้นให้ใหญ่นะครับ ขยายเส้นให้ใหญ่เสร็จแล้วเราก็ เริ่มใช้ Artistic Media เราปรับ แล้วก็ปรับย้อนอีกทีนึง ทีนี้เราก็จะได้เส้นของตัว เส้นก่อนขนคิ้วที่ ดูจะเป็น ธรรมชาติกว่านะครับทีนี้เราก็ ทำการ arrange แล้วก็เบรก นะครับ พอเราเบรกเสร็จ เราจะกรุ๊ปมัน กรุ๊ป แล้วเราตรงสี fill เป็นสี ออกเทาๆนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไลน์นำทิ้ง มันก็จะได้เป็นเหมือนกับ เส้นผม เส้น เส้นของคิ้วนะครับทีนี้เราก็ ค่อยมาย่อนะครับ ค่อยมาย่อเล็กลง เพราะว่าพอดีต้นแบบของเราเนี่ยมัน เป็นภาพที่ขนาดเล็กมากนะครับ เราย่อลงมาจน แล้วก็ตัวที่เราทำ Artistic Media นั่นเนี่ย มาวางในตำแหน่งของคิ้วนะครับ ทีนี้คิ้วเนี่ยมันเป็นลักษณะเส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กรอบ กรอบขึ้นมาแล้วก็วาง วางเหลื่อมกัน ย่อเล็กลง หรือทำให้เขาเป็นเหมือนกับ มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ แนวโน้มของตัวเส้นผม เส้นขนคิ้วนี้ไม่ไปตามแนวที่ต้องการเราใช้คำสั่ง envelope นะครับ envelope แล้วก็ดัด ดัดแนวคิ้วที่ เกินออกมา นะครับ เราก็จะได้ขน ของคิ้วที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาใส่ที่แบบ แต่เราก็ต้องมีการปรับแต่งให้เขา มีสีที่ค่อนข้างแบบกลืน เกินไปกับตัวแบบนะครับ หรือก็ เพิ่มจำนวนได้ ส่วนที่ล้นออกมาเราใช้คำสั่ง envelope ดัดเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เราวาดแนว คิ้วได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับ ลองทำกันดูนะครับ เป็นแนวนี้ใช้ Artistic Media ผมมีทำไว้ ตัวอย่างนะครับ ที่เราต้องมีการปรับแต่งนิดนึง หาภาพที่มีขนาดใหญ่นิดนึง เวลาเราดาบมันก็จะดาบง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เส้นผมเส้นของขนคิ้วนี่จะมีแบบเหมือนกับ ลักษณะหลายๆสีปนกัน คือแต่ละตัวก็เป็นเซตของ เซตของเส้นผมที่เราวาดขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ใช้ Envelope เนี่ยในการดัด เพื่อปรับเปลี่ยนแนวของชุด เส้นคิ้วให้เป็นไปตามที่เราต้องการ นะครับ ลองทำกันดูนะครับ คือเราก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ด้านนี้เหมือนกัน ขอบคุณครับ